อ่าเรามีคลิปวิดีโอมาให้เปิดตัวให้ดู
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรเรามาติดตามชมกันดีกว่า
ค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อย่าเขียนเค้ก ไม่เขียน
ฉันให้ต่อ
การง่วงจากการเขียนเค้กเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ ร่างกายจะตอบสนองโดยการหาว หนังตาตก และไม่มีเรี่ยวแรง
เหมือนคนไม่มีกำลังหมดแรงที่ยังจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็ตายดีกว่านะ
วิธีการแก้ง่ายๆก็คือ ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น
She may be the face I can't forget, the trace of
นอนหลับ
My hump, my hump, my many little lumps. Check it out.
และดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง
มันดีจริงๆเลย
มาร้อยเก้าเก้าสนับสนุนให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
สามสี่ มาร้อยเก้าเก้าสนับสนุนให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ถือว่ามันไม่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วกัน
ค่ะก็จบแล้วนะคะวิดีโอของรุ่นห้านะคะ ก็เดี๋ยวจะขอเดินไปสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในคลิปหน่อยนิดนึงนะคะว่ารู้สึกยังไงกับที่ทำวิดีโอตอนนั้นนะคะ
อ่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ขอถามนางเอกของเราก่อน
นางเอกของเรื่องนะคะ
เขียนบุ๊กเป็นไงบ้างคะ
เขียนเค้กสนุกมาก
คนบอกเขียนเคสสนุกมาก รู้สึกปลอมเหลือเกิน จะตายหรือยังคะ
ตอนนั้นก็ทำให้เพื่อนเพื่อนบอกให้ทำก็ทำตามอะค่ะ
ทำไมตอนนั้นผอมล่ะคะ
แรงอะค่ะขอไม่ตอบคำถาม
น้องอาจจะสงสัยหนังตาตกคืออะไร
ไม่เอา ไม่เอา
ตอบตอบตอบอ่า ทุกคนอาจจะสงสัยหนังตาตกมาจากอะไรคุณชมพู่
หนังตาตกก็คือเป็นอาการอย่างหนึ่งที่หนังตาของเรานี่อ่อนแรงและทำให้ลงมาปิดตาทันทีในขณะที่ถ่ายรูป
ถ้าใครสงสัยนะโปรดไปดูใน Facebook ของนางนะคะ นางจะหนังตาตกทุกรูป
ทุกรูป
พีคที่สุด
พีคที่สุดคือคนนี้ ไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำการนำเสนอคืออะไรคะ
มาร้อยเก้าเก้าสนับสนุนให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง
แล้ว feedback จากอาจารย์เอ็มเป็นอย่างไรบ้างคะในวันนั้น
คือมันเริ่มต้นจากความเกรียนก่อนนะครับแล้วแล้วแล้วค่อยทำผลิตภัณฑ์ แต่ว่ากลุ่มอื่นจะแบบมีสาระมาก่อน ของเราจะเริ่มต้นด้วยความเกรียนก่อน
อ๋อ อาจารย์เอ็มก็รู้สึกปลื้มกับกลุ่มนี้มาก
เราต้องไปถามเขาเขารู้สึกยังไง
อาจารย์เอ็มรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับตอนที่เห็นวิดีโอกลุ่มนี้ตอนที่ส่งงานค่ะ พร้อมฉลากอันสวยงามของกลุ่มนี้ค่ะ ฉันกล้าทำมากเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เราเห็นแวบๆนะคะ ว่ามีรุ่นสูงวัยเข้ามาเพิ่มนะคะประมาณกลุ่มหนึ่งนะคะขอต้อนรับพี่ๆนะคะ
อ่าใช่ ไหน
เอ ที ดี เอ็ม สี่ ค่ะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือค่ะ น้องๆมาตบมือพี่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับหน้าม้าทุกคนนะคะ ที่ให้การต้อนรับพี่นะคะ
พวกพวกคุณพี่เขาเอาผ้าคลุมล่องหนออกมาแล้วใช
ใช่ ค่ะ
่
ก็เราได้เซ็นชื่อข้างหน้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้รับกระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะ ที่ให้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็รุ่นนะคะ ก็ถ้าใครเขียนแล้วนะคะ ก็สามารถนำมาหย่อนได้ที่ถ้วยอัคนีนี้นะคะ
ถ้วยอัคนีด้านหน้านะคะเดี๋ยวจะมีการจับกิจกรรมต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นแจก iPad สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ซึ่งกำลังจะออกในเร็วๆนี้
ใช่
ก็เรามาดูกันค่ะว่าของรางวัลที่เราจะแจกเนี่ยคืออะไรใช่
อะไรอ่า เราเริ่มกิจกรรมต่อไปดีกว่าเดี๋ยวงานมันจะเลทเนาะ
ได้ค่ะกิจกรรมต่อไปคืออะไรคะคุณหมูแดง
อืม จะเป็นกิจกรรมแฟนพันธ์แท้นะคะเราก็จะเริ่มทำการจับรายชื่อผู้โชคดีที่จะมาร่วมเล่นเกมนะคะจากรายชื่ออยู่ในถ้วยอัคนีนี้นะคะก็ตอนนี้ไหนมีใครที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อลงมาในถ้วยบ้างคะ
มีใครยังไม่ได้หยอดบ้างคะเชิญเชิญมาหยอดได้เลยนะคะตอนนี้คะไม่ได้ค่ะต้องหยอดค่ะเราบังคับหยอดค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ได้ค่ะไม่ได้เราหลวมตัวมาสักขนาดนี้แล้วนะคะไม่ได้ค่ะ
ก็คือตอนนี้เรายังเปิดโอกาสให้เข้ามาหย่อนชื่อได้เรื่อยๆนะคะ
เข้ามา จะชูดกันอยู่เนาะโอเค
งั้นต่อไปเราก็
เรามาเปิดคลิปต่อไปกันดีกว่า
ใช่เราจะดูของรุ่นอะไรดี
อ่าไหนมีรุ่นไหนที่อยากอยากดูของรุ่น
อยากนำเสนอของตัวเอง
ของตัวเองบ้างไหมเอ่ย
ว่าอยากเห็นของตัวเองว่าเป็นอย่างไรบ้างไหมคะ
อ่าเราต้องให้เกียรติของผู้ที่มาใหม่
ใช่งั้นเปิดของที่รุ่นสี่ดีกว่า
เปิดของรุ่นสี่ดีกว่าอ่า
เอาละค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความฝันนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้แต่ละคนเนี่ยบอกอาจารย์มาว่าตัวเองฝันอยากจะเป็นอะไรกันบ้างโอเคนะเริ่มจากด็อกก่อนเลย อยากเป็นหมอครับ ดีมากค่ะอ่ะต่อมาบอยล่ะคะฝันอยากเป็นอะไร ผมอยากเป็นตูนบอดี้สแลมครับ นะมีใครตอบอะไรจริงจังกว่านี้ไหมคะ หนูอยากท้องค่ะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไงพุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือวันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปีกี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มีไม่เคยไม่คิดถึงเธอ กราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ค่ะก็ไม่สำคัญเท่ากับเราอยากเป็นอะไรเท่ากับตอนนี้เราเป็นอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาสัมภาษณ์พี่รุ่นกันดีกว่า เริ่มจาก
พี่ประธานรุ่นค่ะขอ ขอเชิญลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ นี่คือให้เกียรติกันแล้วนะ
ให้เกียรติอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณค่ะ สัมภาษณ์สิคะ
ค่ะก็อยากทราบความรู้สึกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ งงใช่ไหม ยืนอยู่
จะตอบ
จะตอบจะตอบ ตอนนี้รู้สึกยังไงผ่านมาแล้วสิบปี หมายถึงว่าแผนไทยผ่านมาแล้วสิบปีไม่ได้หมายถึงว่า
ค่ะ คือจริงๆงงกับการเรียงคำถามน้องค่ะเดี๋ยวพี่ตั้งสติแป๊บคือน้องจะถามว่ารู้สึกยังไงที่แผนไทยเนี่ย
ผ่านไปแล้วสิบปี
เดินทางมาผ่านมาแล้วสิบปีใช่ไหม
ขอตอบเป็นกรเลยค่ะ
ไม่ไหวค่ะ ก็ติดตามใน Facebook นะคะ ก็ยินดีค่ะที่ได้เห็นแพทย์แผนไทยมีวันนี้ แล้วก็หวังว่าคงจะไม่ได้มีแค่สิบปี อาจจะมีต่อไปเรื่อยๆ ก็คืออยากให้ดีขึ้นดีขึ้นทุกปีค่ะ แล้วก็คือแต่สิบปีนี้คือจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเราทุกคนค่ะ ก็ทุกคนก็ช่วยกันทำให้มีวันนี้ก็ดีใจค่ะ แล้วคิดว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนกัน
ตบมือ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงรีวิวอาหารค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป test อาหารให้ทุกคนได้ได้ชิมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจาก ซุ้มนี้นะคะ ซุ้มนี้มีอะไรบ้างคะคุณหมูแดง
ข้าวโพดค่ะ
ซุ้มนี้นะคะจะมีเป็นพวกผักนะคะสำหรับคนที่กินคลีนนะคะ ใครที่กินคลีนนะคะ ให้ตักเฉพาะซุ้มนี้แล้วก็ห้ามไปตักโต๊ะซุ้มอื่นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะไปแย่งอาหารของคนที่ไม่ได้กินคลีนนะคะสำหรับคนที่กินคลีนที่แปลว่ากินให้เรียบนะคะ ก็เชิญได้ทุกบูธนะคะ ซึ่งดิฉันอยู่อีกสายนึงก็จะไม่ขอข้องแวะกับสายนี้นะคะเราจะไป
อ่าเป็นสายที่กินคลีนหมดทั้งจานนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะไปดูอันนี้นะคะ เปิดค่ะ
อันแรกภาษาอังกฤษคือ stream rice
แปลว่า
ข้าวนึ่ง
ข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวย ถ้างั้นมันต้องเป็น beautiful rice สิมันจะเป็น stream rice ได้ยังไง
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมี
ติดให้เขาไหม
ข้าวผัดหมูแดงเปิดไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินค่ะ ข้าวผัดหมูแดงนะคะ ซึ่ง
อร่อยมากค่ะเพราะว่ามีชื่อว่าหมูแดงเราผ่าน
ไม่น่าชิมเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เปิดค่ะเมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปนะคะก็เป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะทำมาหากินก่อน
อ๋อ จะชิมให้ดูค่ะว่ามันอร่อยไหม อ๋อ อันนี้ก็คือแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายใช่ไหมคะ เต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ค่ะ
โอเคค่ะต่อไปเมนูต่อไปนะคะ
ต่อไปนะคะ โอ้โห อันนี้หมูกรอบค่ะ หมูกรอบผัดพริกขิงถั่วยาวนะคะ
ยาว
ถั่วยาว ถั่วฝักยาวค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ ปลานึ่งมะนาวค่ะ โอ้โห สีดูน่าทานมากค่ะ อยากรู้เหมือนกันค่ะว่ารสชาติจะดีแค่ไหน
งั้นช้อนกลางนะคะ
อ๋อ ว่าช้อนกินได้เลย ต่อไปค่ะ ลำดับต่อไป
อ่านี่ค่ะ
ไก่ผัดอะไรอ่ะ ไก่ผัดเห็ดสดข้าวโพดอ่อน Salted chicken with mushroom and baby corn โอ้โห ชื่ออลังการมากค่ะ
เป็นเห็ดสดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะ
ต่อไปนะคะ ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย อยากทราบว่าใครเป็นคนเลือกเมนูอาหารคะ โอเคมากค่ะ เริ่ม
อ่าค่ะต่อไปนะคะ
บรอกโคลีผัดกุ้งค่ะ
เราเชื่อว่าเช้านี้คุณชมพู่จะไม่กินใช่ไหมคะ
เราจะกินแต่กุ้งค่ะ เราไม่กินบรอกโคลี
ใช่ค่ะกินคลีนค่ะ
ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นยำต่างๆมากมายนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นยำคอหมูย่างนะคะ แล้วก็มียำหัวปีเห็ดสามรสนะคะ
อ่า มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มี
อ่า
ยำไก่อบนะคะ ซึ่งไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
อ่าตรงนี้มีมีกรอบชาววังด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรเอ่ยดอกแครสอดไส้หมูทอดกรอบนะคะ
ส่วนหม้อนี้นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะคือต้มข่าไก่ค่ะ
เปิดนะคะ
โอ้ เลิศร้อนๆนะคะ
ร้อนๆค่ะ
กลิ่นนี่ดีมากค่ะ
ค่ะก็ยังคงจะทำงานเต็มที่กับหน้าที่ต่อไปนะคะ
เราเต็มที่กับหน้าที่ค่ะ เราให้ผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่ากลิ่นมันดีค่ะ และสีมันก็ดีมาก
ทำไมมีแต่เนื้อล่ะคะไม่มีน้ำเลย
เราสายคลีนค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นซุ้มผลไม้และขนมหวานนะคะ ซึ่งเราได้ชิมไปแล้วค่ะว่ารสชาติดีจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กสารพัดนะคะ
อ่าแล้วก็จะมีผลไม้นะคะเป็นสับปะรดแตงโมนะคะแคนตาลูปแล้วก็มะละกอนะคะ
แล้วเราก็จะมีไอติมวานิลาพร้อมท็อปปิ้งนะคะ ให้เลือกสรรได้เลยเต็มที่นะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ถ้าใครหิวน้ำหรือน้ำหมดนะคะ สามารถเติมได้ด้านข้างเรียบร้อยเลยค่ะ ณ บัดนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนหิวแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาตักได้เลยค่ะ
ค่ะ
ระหว่างนี้นะคะก็เชิญรับประทานอาหาร
คนอาหารนะคะ
รับประทานอาหารไปเพลินๆก่อนนะคะ เสิร์ฟ เสิร์ฟไหมคะ สตาฟคะจัดอาหารให้อาจารย์หน่อยค่ะ อาจารย์เน้นกินคลีนนะคะ ขอสลัดเป็นน้ำซุปใสนะคะ